โครงการพาน้องกลับมาเรียน ดำเนินการติดตามผู้เรียนตามกลุ่มเป้าหมาย 23 คน ผ่านทางแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ พาน้องกลับมาเรียน ติดตามพบตัว 12 คน ติดตามไม่พบตัว 11 คน กลับเข้ามาเรียนสถานศึกษาเดิม จำนวน 4 คน ไม่ได้กลับเข้ามาเรียน จำนวน 19 คน สาเหตุที่ไม่ได้กลับเข้ามาเรียนดังนี้ ความจำเป็นทางด้านครอบครัว จำนวน 11 คน ย้ายถิ่นฐาน จำนวน 4 คน และมีปัญหาการปรับสภาพตัวเองในสังคม จำนวน 4 คน โครงการ กศน.ปักหมุด ได้รับข้อมูลติดตามกลุ่มเป้าหมายคนพิการทั้งหมด 330 คน ติดตามพบตัวจำนวน 275 คน ติดตามแล้วไม่พบตัวจำนวน 39 คน กำลังศึกษากับสำนักงาน กศน.จังหวัดสตูล จำนวน 37 คน โดยดำเนินการชี้แจง สร้างความเข้าใจการใช้งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์ ให้กับครู กศน.ตำบล ครูอาสาสมัคร และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านช่องทางการสื่อสาร ดำเนินงานปักหมุด และลงพื้นที่ค้นหากลุ่มเป้าหมาย วางแผนการดำเนินโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเข้าเรียนกับ กศน.โดยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 2 คน การศึกษาต่อเนื่องจำนวน 6 คน และการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 18 คน รวมทั้งสิ้น 26 คน คนพิการที่ยังไม่ได้กลับเข้ามาเรียนจำนวน 212 คน สาเหตุ พิการซ้ำซ้อนและเป็นผู้สูงอายุ โครงการความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center ดำเนินการการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการติดตั้งแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประกาศจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสำนักงาน กศน.จังหวัดสตูล และคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ของศูนย์ความปลอดภัยสำนักงาน กศน.จังหวัดสตูล อบรม ขยายผลการใช้งานระบบ MOE Safety Center ทั้งในมิติผู้แจ้งเหตุ และผู้รับเรื่องร้องเรียน ระดับหน่วยงาน สถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลรักษาความปลอดภัยนักเรียนนอกสถานศึกษา เช่น โรงพยาบาล สถานีตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นต้น โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สถานศึกษาร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการวางแผนนำสถาบันการเงินเข้ามาเป็นคณะกรรมการในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2565 มีการชี้แจง ปรึกษาปัญหา และทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนี้สินเบื้องต้น ครูที่ลงทะเบียนผ่านระบบเข้าร่วมมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สร้างโอกาสใหม่ให้ครูไทย สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสตูล จำนวน 9 คน